สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการลุงแจ่มออนแอร์นะคะดำเนินรายการโดยคุณวิทูลพึงประเสริฐ และดิฉันณชนกศรีธเนศชัยค่ะ วันนี้บรรยากาศในรายการของลุงแจ่มออนแอร์ของเรานะคะ เราจะมาพูดคุยกับผู้นำท้องถิ่นท่านหนึ่งค่ะ ซึ่งอยู่ในพื้นที่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากออฟฟิศเราที่บางนามากนักนะคะ เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางแก้วค่ะ ดร.ภัทรพลจำปารัตน์ค่ะ สวัสดีค่ะนายกค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านครับ
ต้อนรับเข้าสู่รายการลุงแจ่มออนแอร์นะคะ
ครับ ครับ ถ้าบอกว่าบางแก้วคนอาจจะไม่รู้จัก แต่ถ้าบอกว่าเมกะบางนาแล้วก็
อ๋อรู้จักเลย
น่ารู้จักเลย นั่นแหละอยู่บางแก้วครับ แต่ชื่อบางนา
บางคนเอ๊ะบางแก้วอยู่ไหน
ครับ ถ้าไปสนามบินสุวรรณภูมิ
ค่ะ
ก็ต้องผ่านบางแก้ว ถ้ามาจากบางนาตราดนะครับ เพราะฉะนั้นบางแก้วนี่จะเป็นเมืองที่คนผ่านอยู่ตลอดเวลา
เป็นเมืองใหญ่แล้วนะคะ
เป็นล้านล้านคน เป็นเมืองใหญ่ แต่ว่าที่สำคัญที่สุดที่เชิญมาในวันนี้กำลังจะใหญ่กว่าที่มันใหญ่อยู่แล้ว
อ๋อทำไมอะคะ
อ้าว เดี๋ยวคอยดูนะฮะ เดี๋ยวคอยดูว่า vision หรือวิสัยทัศน์ของบางแก้ว ตำบลเล็กๆนี่แหละ
ค่ะ
จะกลายเป็นประตูเมืองเข้ารับสู่ AEC ของกรุงเทพเลย
คือถ้าบอกว่ามาเมกะบางนาเนี่ยนี่ขึ้นทางด่วนมาจากพระราม2ค่ะ
ครับ ครับ
15 นาทีถึงเมกะบางนา
ใช่
วนข้างหลังวงแหวนเข้ามาแป๊บเดียวก็ถึงใครที่อยู่พระราม2บางคนบอกว่าอยู่ฝั่งธนอยากมาแถวแถวย่านนี้มาดูความเป็นเมืองมาท่องเที่ยวอะไรต่างๆ
ครับ ครับ
15-20 นาทีเท่านั้นนะคะ
ครับ ถ้าอยากมากินปลาสลิดก็ยังมีอยู่
โอ้แน่นอนเลยยังมีฮะยังมี
ใช่ไหมฮะตึกใหญ่ๆก็มี เดี๋ยวนี้มีคอนโด
มีคอนโดมีอพาร์ตเมนต์เยอะมีบริษัท
มากมายแถวนี้ ครับ
ต่างชาติมาเยอะด้านช่วงนี้
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูภาพกันหน่อยนะครับ ว่าบางแก้วจะเป็นยังไงในอีกไม่กี่ปี ไปดูวิสัยทัศน์ของ
ค่ะ
ได้เลยท่านได้เลย
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางแก้วนะครับ
ครับ ยินดีครับยินดี
ครับ ดูที่ว่าจะใหญ่โตกว่าผู้ว่าราชการกรุงเทพไหม
อ๋อไม่ละครับไม่ละครับ
ครับลองดูนะฮะ
ค่ะนี่ก็เป็นในบางแก้วมีการทาสีต้นไม้นี่เคยผ่านไปบางทีบางจุดที่เห็นว่าเป็นซอยเล็กๆแคบๆ
ครับ
ทำอะไรครับ
เรื่องขยะฮะรณรงค์เรื่องคัดแยกขยะ
ครับ
โดยเก็บเอาชุมชนเนี่ยมามีส่วนร่วม
ค่ะ
นะฮะเราให้ชุมชนดูแลกันเอง โดยตั้งเป็นกองทุนบริหารจัดการขยะในชุมชนบางแก้วขึ้นนะครับ สำคัญฮะขยะสำคัญ
ครับ
นะคะ เรื่องของขยะนี้ไปทำอะไรคะ
เห็นไปทาต้นไม้ขาวๆด้วย
ใช่ครับเพราะว่าจะช่วยให้เวลากลางค่ำกลางคืน
ทาต้นไม้ ครับ
ค่ะ
ประชาชนผ่านไปมาเนี่ยไฟสาดแสงไปมันก็จะทำให้มอง
ครับ
ภูมิทัศน์ได้ดีขึ้น
ครับ
นะฮะ
นี่นะครับ เป็นตำบลบางแก้ว อันนี้เป็นภาพเก่านะ
นี่เป็นการ
ที่ให้เห็นว่าสภาพเดิมน่ะ
ครับใช่ครับ
เป็นอย่างนี้
ใช่
ถนนเดิมเป็นแบบนี้
เดิมๆเป็นอย่างนี้
ครับครับ
ค่ะ
ฮะ เป็นทุ่งนาบ้างใช่ไหมครับเป็นบ่อเลี้ยงปลาบ้าง
ใช่ใช่ท่านใช่
เป็น
ที่รกร้างบ้าง
ที่รกร้างว่างเปล่าบ้างนะครับ
นะ
ตอนนี้บางแก้วนี่ภาพอย่างนี้หายากนะคะที่รกร้างเพราะว่าพื้นที่ทุกจุดนี้เป็น
หายาก
ไม่มีแล้ว
เงินเป็นทองหมดเลยนะคะ
ครับไม่มีแล้ว
ใช่ใช่เรื่องคุณภาพชีวิตเราก็ดูแลพี่น้องประชาชนเต็มที่
ครับ
ค่ะ
กีฬาในชุมชนก็มาเล่นกัน
มีบางแก้วเกมด้วย
นะครับมีอบตบางแก้วเกม
ค่ะ
เรานำชาวบ้านมาเล่นกันเองชาวบ้านเองฮะใน
อา
ครับ
ค่ะ
ชุมชน
ครับ
เรื่องผู้สูงอายุเราก็ประเพณีวัฒนธรรมเราก็ดูแลอยู่ตลอด
อืม
ลักษณะชาวบ้านจะเอาขยะมาขายฮะเห็นไหม
ครับ
อืม
<laughs> อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเราที่บางแก้วเราก็พร้อมนะฮะฝ่ายป้องกันภัยบรรเทาสาธารณภัย นี่วันเด็กฮะงานวันเด็ก
อืมงานวันเด็กของเด็ก
นะงานวันเด็ก
โอ้ยิ่งใหญ่อย่างนี้เลย
ครับ
อืม
จัดเพื่อเด็ก ความเป็นอัจฉริยะ ของเด็กแต่ละคนออกมา
ๆค่ะ ก็เป็นงานวันเด็กจัดขึ้นที่ไหนคะตอนงานวันเด็ก
ที่อบตบางแก้วเลยครับเรามีเนื้อที่ที่นั่นอยู่15ไร่ถึง20ไร่
อ๋อจัดกันตรงอบตเลย ค่ะ
ครับเอาเป็นว่าบางแก้วลองเล่าให้ชาวบ้านเขาฟังสิครับว่าเป็นไงบ้าง
อ๋อนะฮะบางแก้วเราเนี่ยครับพี่น้องครับก็อยู่ในเขตอำเภอบางพลี
ครับ
ค่ะ
จังหวัดสมุทรปราการนะครับซึ่งอยู่ประมาณกม.5
อืม
ถึงกม.9 ถนนบางนาตราด
ครับ ครับ
ถ้าบอกว่าบางแก้วอาจจะไม่รู้ต่างจังหวัดนะฮะถ้าบอกว่าเขตอำเภอบางพลี
อืม ครับ
ตำบลบางแก้วถนนบางนาตราด
อืม ค่ะ
อืม
นะฮะก็บางตราดคือถนนระหว่างเส้นศรีนครินทร์
ครับ
นะฮะไปชลบุรี
ค่ะ
อืม
กม.4 กม.5 ถึงกม.9 เนี่ยจะรู้กัน
ครับ
อืม
มาก
โดยเฉพาะตอนนี้อย่างที่ท่านว่า คนจะจำค่อนข้างจะจำได้ง่ายก็คือห้างเมกาบางนา มาเกิดขึ้นห้างอีเกียบ้าง
อืม
ครับ
ค่ะ
นะฮะตอนนี้มาอยู่ในเขตบางแก้วแต่จะเรียกว่า
อืม
เมกาบางนา
คนส่วนใหญ่จะรู้จักว่าเมกาบางนาเมกาบางนาแต่จริงๆ
ครับ ใช่
ครับ
น่าจะเป็นเมกาบางแก้วมากกว่าหรือเปล่า
บางแก้วเลยครับยืนยันบางแก้วบางพลีสมุทรปราการ
ครับ อืม
ค่ะ
นะครับ
มันเปลี่ยนไปยังไงตอนนี้
ก็ด้วยเหตุผลเมื่อก่อนนะฮะชาวบ้านตามที่
อืม
คนเฒ่าคนแก่ได้เล่าสู่กันฟังมาเนี่ย
ค่ะ
ตำบลบางแก้วเขตอำเภอบางพลีสมุทรปราการเนี่ยก็จะเป็นชุมชนที่ทำนานะทำไร่ทำนากัน
ค่ะ อืม
ครับ
เป็นชาวบ้าน โดยเฉพาะพี่น้องชาวมอญนะฮะพระประแดงก็มาทำนาที่นี่
ค่ะ
ต่อมาก็มีการพัฒนาตัดถนนบางนาตราดมา
อืม
คือจากกรุงเทพกม.0 สี่แยกบางนานะฮะสี่แยกบางนากม.0
ค่ะ
ก็จะมุ่งไปทางชลบุรีไปจังหวัดตราด
ครับ
ก็ได้เรียกชื่อว่าบางนาตราด
อืม
นั่นแหละครับความจริงก็ผ่านในตำบลบางแก้วอำเภอบางพลีสมุทรปราการของเรา
ครับ อืม
แต่ก่อนที่บางแก้วค่ะจะมีอะไรที่เป็นเรียกว่าผลิตภัณฑ์ในชุมชนของในชุมชนชาวบ้านเขาประกอบอาชีพอะไรกันคะแต่ก่อน
ใช่
อ๋อแต่ก่อนนะครับก็โดยหลักแล้วนะชุมชนของเราเนี่ย เป็นการประมงส่วนหนึ่งนะครับ
อืม
ประมงแบบเกษตรนะฮะไม่ใช่
ประมง
ค่ะ
ประมงกับทะเลนะท่านนะมันไม่ได้ทะเล
เลี้ยงปลา
เลี้ยงปลาครับเลี้ยงปลาโดยเฉพาะเป็นบ่อปลาเยอะมากนะครับคือ
เป็นบ่อปลา อืม
ค่ะ
ปลาสลิดอร่อยนะฮะ
อืม
อร่อยมากปลาสลิดในชุมชนบางแก้วของเราเนี่ย
ครับ
ก็จะมีชาวบ้านเขารวมกลุ่มกันไปเลี้ยงบ้าง
อืม
บางคนไม่มีที่ตัวเองก็เช่านะจำนวนมาก
อืม
แต่พอปัจจุบันนี้เปลี่ยนนะครับสภาพ
ครับ
พื้นที่เปลี่ยนไป
ค่ะ
ก็จะทำให้ชุมชนนั้นน่ะ ไปสู่การพัฒนาการเป็นเมืองมากขึ้น
อืม
ในปัจจุบันนี้นะ
ค่ะ
ครับเห็นว่าท่านพยายามจะให้มันเป็นอินเตอร์เลย มีสิงคโปร์มีจีนม
อืมี
ชาวต่างชาติมาลงทุนเยอะแยะเยอะแยะเลย
แน่นอนครับ คือสิ่งที่คาดหวังนะฮะในตำบลบางแก้วนะฮะอำเภอบางพลีสมุทรปราการของเรานั้นนะ
เตรียมยังไงคะตรงเนี้ยค่ะ ค่ะ
จากการเปลี่ยนแปลงวิวัฒนาการของความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนจากชุมชนริมคลองนะฮะ
ค่ะ
ก็จะกลายมาเป็นชุมชนจัดสรรมากขึ้นนะมีคอนโดมีโกดังมีโรงงานมีพาณิชย์มีห้างสรรพสินค้าจำนวนมาก
อืม
อืม
และแน่นอนห้างเมกาบางนาเนียมแก้วเราเนี่ยก็เป็นห้างที่ใหญ่ที่สุด
ค่ะ
ในประเทศก็แล้วกันในเอเชียนี้นะครับ
อา ค่ะ
ส่วนที่เราต้องการที่จะนำสู่บางแก้วนะครับโดยที่ผมได้ นำเสนอพี่น้องประชาชนในเมื่อคราวครั้งหาเสียงเลือกตั้ง
ค่ะ
โดยจะเปลี่ยนบางแก้วหรือเชนบางแก้วไปสู่การพัฒนาที่ เป็นเมืองแห่งโอกาส
อืม
อืม
น่าอยู่ขึ้น
ครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องที่ผมมองเห็นปัญหาที่เห็นได้ชัดเจนนะครับเรื่อง การพัฒนาพื้นที่นี้ยังไม่เป็นระบบที่
อืม
อืม
ผ่านมา
ครับ
ค่ะ
การไม่เป็นระบบเนี่ยมันจะก่อปัญหาเกิดปัญหาหลากหลายเช่นการจราจรในพื้นที่ ก็จะมีถนนหนทางซึ่งเป็นเอกชนซะส่วนมาก
ค่ะ
ประชาชนส่วนมากที่มาอยู่ก็จะเกิดปัญหา
ครับ
รถติด
อืม
นะฮะส่วนที่เติมต่อมานั้นก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของ
ค่ะ
สิ่งแวดล้อมด้วยนะครับเรื่องขยะเป็นเรื่องใหญ่
นะ
นะครับเพราะชุมชนบางแก้วของเรานี้ 24.69 ตารางกิโลเมตรเนี่ยนะฮะมี 16 ชุมชนหมู่บ้าน
อืม
90 กว่าหมู่บ้านชุมชนจัดสรร
ค่ะ
อืม
นะครับซึ่งเป็นชุมชนใหญ่ประชากรก็ ในทะเบียนราษฎร์ 44,500 กว่าคนประชากรแฝงก็เท่าตัวร่วมแสนคน
โอ้ ค่ะ
อืม
นะครับดังนั้นแล้วทิศทางในการพัฒนาอนาคตเนี่ยเราจะต้องเอาปัญหาที่มีอยู่ดั้งเดิมเนี่ยกลับขึ้นมาบนโต๊ะมาคุยกันโดยสร้างเป็น vision
ค่ะ
ครับ
นะครับเป็นนโยบาย เพื่อจะให้ชุมชนบางแก้วเนี่ยก้าวไปสู่ เมืองแห่งโอกาสน่าอยู่อย่างเช่นอย่างที่ท่านว่านะครับ
ครับ
เราจะนำบางแก้วไปสู่ การพัฒนาแห่งโอกาสก็คือจำเป็นจะต้องมีทิศทางที่ชัดเจน
ค่ะ
โดยเฉพาะผังเมือง
อืม
นะครับซึ่งผังเมืองของบางแก้วของเรานั้นก็จะกำหนดขึ้นมา
ครับ
โดยยึดผังเมืองของจังหวัดสมุทรปราการและก็ผังเมืองที่เราจะจัดขึ้นเองนะฮะเป็นเรียกว่าผังเมืองเฉพาะหรือจัดรูปที่ดินในตำบลบางแก้วเกิดขึ้น
ค่ะ อืม
โดยจะให้ประชาชนมีส่วนร่วม
ค่ะ
นะครับมันวิเศษอย่างไร
อืม
ท่านจะพัฒนาอะไรก็แล้วแต่ มันจำเป็นที่จะต้องเริ่มต้นที่คน
อืมค่ะ
เมื่อเริ่มต้นที่คนนั้นท่านต้องเล็งไปที่การศึกษานะผมกำลังจะพูดไปถึงว่าเราจะทำผังเมืองเฉพาะขึ้นมาวิเศษอย่างไร